สวัสดีครับ บอยพันธุ์ปลาครับ หลังจากที่ผมลงวิดีโอไปนะครับ ลงวิดีโอปลากดไปครับ อืม ก็มีคนสนใจแล้วก็ถามกันมาเยอะนะครับว่า ปลากดกินอาหารอะไรครับ กินอาหารอะไรและเลี้ยงในอะไรครับ ครับ คลิปนี้มีคำตอบครับผม ปลากดเขาก็ตัวนี้เป็นกดเหลืองนะครับ กดเหลืองหรือว่ากดคังครับ ก็กินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เป็นอาหารสำเร็จอาหารปลาดุกครับนี่ครับ เป็นอาหารปลาดุกครับ นี่ครับ เชื่องมากครับปลากดเชื่อง เลี้ยงง่ายครับปลากดสามารถเลี้ยงใน กระชังน้ำนะครับ ผมเหมาะกระชังน้ำกับบ่อดินนะครับ ผม ไม่เหมาะกับบ่อปูนหรือ บ่อพลาสติกนะครับ ผมนี่ครับ กินอาหารดีครับโตไวครับ สำหรับท่านที่จะเลี้ยงในกระชังนะครับ อยากแนะนำให้แช่กระชังก่อนนะครับ ผม นี่ครับ แช่กระชังแบบนี้ครับ ให้ตะไคร่น้ำจับกระชังก่อนนะครับ ให้ตะไคร่น้ำตะกอนดินนะครับเขาจับกระชังก่อนนะครับ ถึงจะลงปลาได้ครับ เพราะว่าถ้ากระชังใหม่นะครับ เนื้อกระชังเขาจะคมนะครับ เนื้อกระชังคมแล้วก็เขาจะมีกลิ่นเคมีนะครับ เวลาเราปล่อยไปนะครับ กระชัง มีความคมปลาเขาจะวิ่งหาทางออกนะครับ จะวิ่งไปรอบๆครับ จะทำให้ปลาเป็นแผลถลอกครับผม อาจจะตายได้นะครับผม นี่ครับ กินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ปลากดเหลือง ว่างจากอาหารเม็ดก็ กลางคืนเราก็สามารถเปิดไฟล่อแมลงให้เขาได้นะครับ ผมเปิดไฟล่อแมลงครับผม ราคาดีครับ ปลากดเหลือง กิโลกรัมละร้อยห้าสิบ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถือว่าราคาดีเลยครับ เป็นปลาเศรษฐกิจเลยครับ ใช้ระยะเวลาการเลี้ยงครับ ห้าเดือนขึ้นไปครับ บางคนก็จะเลี้ยงอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เดือนหรือหนึ่งปีนะครับผม แต่เขาก็ไม่หมดใหญ่ง่ายนะครับ เขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆ ไม่หมดใหญ่ง่ายนะครับ ดูครับ กินอาหารดีครับ ปลากดคังเช่นเดียวกันครับ แต่กดคังจะใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ากดคังเขาจะเป็นปลาใหญ่นะครับผม เขาจะไม่หมดใหญ่ง่าย เขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆ ตัวละสิบยี่สิบกิโลก็ใหญ่นะครับ ใหญ่ได้ปลากด สำหรับกดคังนะครับ เป็นตระกูลปลากินเนื้อครับ แต่ถามว่าไปเลี้ยงกับปลากินพืชได้ไหม เลี้ยงได้นะครับผม เราปล่อยปลากินพืชก่อน หรือว่าเราจะปล่อยพร้อมกันได้นะครับ ไม่ควรปล่อยปลากดก่อนนะครับผม ครับผม สอบถามวิธีการเลี้ยงได้ครับ สอบถามเรื่องน้ำได้ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บอยพันธุ์ปลา สวัสดีครับ